สวัสดีค่ะ FC มาจากยางตลาดนะคะ
ขอบคุณมาก
ทำบุญมา9วัดแล้วก็มาทำวัดที่9ของลุงพลนะคะ
วันนี้ลุงกับป้าเป็นคนสร้างใช่ไหมครับ
สวัสดีครับคุณ
สร้าง
FC ผู้ใหญ่ใจบุญ
คนเดิมนะครับ
อยากให้ พุทธรูปไว้ที่สักการะคนไปคนมาครับ
โอ้ ก็เป็นสายบุญของลุงพลกับป้าแตนเนาะ
ครับ
โอ้สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ท่านก็คงเป็นผู้ใหญ่ ใจบุญนั่นแหละท่านก็อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ชาวบ้านกราบไหว้ครับ
โอ้
มันเรื่องมีร้อนๆแล้วเอาเย็นๆมาใส่ไว้
พุทธศาสนาเนาะ ทำบุญแบบนี้ชอบ
ครับ
ยิ่งทำยิ่งเย็น ทำกับแบบนี้เย็นเย็นมาก ทำใดค่าไร้ค่าถ้าไม่กระทำ อันนี้คำสอนของพระอาจารย์ดิ่งธรรมทีโป
ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ
ครับใช่ครับ ครับลุงพลถูกต้อง
ถูกต้องเลยนะครับ
ก็ถูกต้องนะครับ
ทำใดก็ไร้ค่านะครับ
คุณด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับทุกท่านนะครับ
ทำไหนก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ
FC ยางตลาดนะครับ
FC ยางตลาดค่ะ FC ลุงพลกับป้าแตน
ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำทำตัวหลังคือทหารสลาม
ทำใด พุทธะท่านสอนมาปุ๊บถ้าเราไม่มาปฏิบัติ มันก็ไร้ค่า
ค่ะ
ลุงพลมีสโลแกนคนเดิมด้วยนะครับ
ทำทันที ได้กราบไหว้ทันทีเย็นทันทีแล้วลุงเนาะ
ทำทันที
ครับ ดีใจครับเจอลุงพลครับวันนี้ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณลุงพลครับสวัสดีครับ
FC ยางตลาดนะครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม กินนะครับแล้วพี่หลูครับพี่หลูครับกินข้าวยังครับ
เรามีกล้องด้วย เราเอาถือง่ายๆยกให้ลุงเอาน้ำมา
เอาไว้นะครับ
มาแล้วก็มาให้ธรรมะเราด้วย
FC มาวางก่อน
ธรรมะแล้วก็มา กราบไหว้ FC กลับแล้วนะคะ
โชคดีเนาะค่ะเนาะ
นี่
บ๊ายบายค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพ
โชคดีค่ะ โชคดี
FC มาจากกาฬสินธุ์
จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
มายืน